โอ้ยมาเฮียนได้ปีเดียวก็ได้กลับไปแต่งงานแล้วพนะมีคอมเมนต์แบบนี้ออกมานอสันัน้นยูมิตะขออธิบายก่อนนะจุดนี้ว่าประมาณเดือนที่แล้วพนะมีได้กลับบ้านเนาะกไ็ไปลองชุดแต่งงานหลายๆแบบซึ่งว่าตัวยูมิเองนั้นบบได้ไปแต่งงานหรือว่าบ่าได้มีคู่มีแฟนอย่างนํากระเจ้าดอกทุกคนแต่ว่ารุ่นอ้ายของยูมิที่ตะกี้เพื่อนมาเฮีนยนยูไทยแลวก,เกลเ็เป็นที่ปรึกษาให้ยูมิตลอดน่ะเพื่อนได้เปิดฮานเซาพีเวดดิ้งยนันเวียงจันเนาะทุกคนซึ่งบอกเลยว่ามันมีแต่โตงามงามอลีเสื้อผ้าชุดเพื่อนนี่แต่ละอันี่เเยย็บงามทุกตล ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวขอเข้ามาเบื้องฮานแน่เพราะว่าช่วงนั้นกะกลับบ้านพอดีฮะนะเราก็เลยได้ลงหูแล้วบอกข้าเจ้าว่าเลือกสุดใดดีปากฏดว่ามีแต่คนคิดว่ายูมีจะแต่งงานทุกคนแฟนกันยังคันมีจักสิสหาย,ยูใส่ผ่ไปแต่งงานนำแต่ว่าสําหรับผู้ใดเนาะที่กาลังจะแต่งงานหรือว่าสําหรับผู้ใดที่อยากถ่ายพีเิง้งามๆสุดลาวนะอันนี้น <ะ S 1> เป็นสุดลาวลุ่มทุกคนเป็นสุดซิกเนเจอร์ของประเทศลาวเลยแหละแล้วก็ยังมีสุดอีกหลายแบบได้ทั้งเป็นสุดของทางหลวงพระบางแล้วก็มีสุดอีกหลายๆแบบเลยทุกคน ุดแปบ,บนี้น้าบอกเลยว่าสุดมีแต่ตูไมใ่ใหม่เพราะว่าเพื่อนเปิดหานได้บนดนปันไดคือทุกคนสามารถเป็นเจ้าหญิงได้เลยนะเข้ามาหานี่นะมีทั้งสุดลาวแล้วก็สุดสากลแบบนี้เห็นแบบนี้เขาก็ต้องหาคู่มาแต่งแล้วว่าทุกคนเบาโยกเฮียได้จบกันเด้อส่วนเครื่องประดับก็บมีเพียพร้อมทุกอย่างเลยยูมีเข้ามาหูซึ้งว่าอุย้ยมือใหที่มีแฟนมีคู่นีหลสิมาหานไอพีอนน่นิเลที่สําคัญหานไอพี่ยังมีจุดที่แบบว่าเป็นฉากสาหรับอันการทายพรีเวดดิ้งโดยเฉพาะเลยนี่ก็จะเป็นฉากพี่เอาไว้ลว้แ กมีไป,ไป<บ>ถ่ายอยู่ทางน้องนำใดแล้วเร็วๆนี้เห็นบอกว่าเพื่อนจะอันเปิดเปิดเซ้าสุดสำหรับการใส่ไปเที่ยวจุดต่างๆนะผู้ใดอยากถ่ายพีเวดดิ้งคนลาวคนไทยก็สามารถไปได้เนอะอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เด้อคลิปนี้ไปก็แหละบ๊ายบาย